Piranha do Parque União gosta de fazer orgia. Essa novinha que tá na volanda gosta de fazer orgia. Sentando em cima da piroca, vinte e quatro horas por dia. Eu vou xerecada por cima da pica.
CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ผมเพิ่งกลับไปย้อนดูว่าตัวเองลงตัวอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตัวนี้เราไม่ได้เล่นกันมาหลายเดือนมากนะครับสำหรับ Arduin ซึ่งใน patch นี้หายไปเลยนะจ๊ะ ออฟเลนนี้ยากขึ้นนะครับทำเป็นคอนเทนต์ขำๆยากขึ้นนะครับ ไอ้คุณใครอยากเล่นเดี๋ยวผมใส่ให้เลยนะฮะ <laughs> ก็จะเป็นตัวที่สามารถชนกับโอเมนช่วงต้นเกมแบบนี้ได้นะครับ เห็นว่าต้นเกมอาจจะแพ้นะครับ ไม่ ไม่นะจ๊ะ นี่เราทำให้แบบโอ้จะแพ้แล้วว่ะอ่าอ่าไม่ไหวแล้ว ทูนาเมตทูนา โอเคสิบ flicker ไปนะครับ เราคุ้มกว่า เอส คิว เราหกสิบวินาทีกับกับแรกกับ flicker สองนาที บลายบรือบลายบรืออันนี้ก็สบายสบายถ้าเข้ามาแบบนี้ รอ skill สองหมดแล้วเรายกให้หนึ่งทีตีเป็นทัวร์นาเมนต์เตาะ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  เตาะเหมือนเตาะสาวเตาะเหมือนเตาะสาวเตาะเหมือนเตาะสาว ในการทำคอนเทนต์ขำๆแบบนี้ ระวังไว้นะครับ เขาจะออกเป็น ดาบตัดเลือดและทารอนสองชิ้นนี้เราโดนตบยับเลยนะครับ แต่ก็ต้องมาพ่วงด้วย อย่างน้อยมันเล่นห้าคนนะ มันไม่ได้เล่นเดี่ยวๆนะครับ เล่นห้าคนพอลุมได้อยู่นะครับ ประมาณกลางเกมพอลุมได้อยู่ แต่ต้นเกมเราสบายๆชิวๆเดี๋ยวเกาะเลือกมาจังหวะนี้โหนใส่ดีเจนุ้ย ทำเป็นว่าวเดี๋ยวว่าวจริงครับ จับปากสอง อร่อยเหาะ เหาะมาจากจังหวะนี้ ลงมาบอกเลยเอ็กคาลิเบอร์ทำงาน ไอ้รัดมาไอ้ แม่ น้ำเม็ดไปเออเอ้ย อุ้ย ขอคลื่นสังหารหน่อย แม่มันลากไม่ถงไม่ถามสุขภาพสักคำ เกาะครับปึ๊บไม่ตายอ๋อเจ็บจังเลยอ๋อ อ๋ออยากโดนจริงๆเรียบร้อยสวัสดีครับ เพิ่มเกาะเอ้ยนี่นะเมมกูจัดเมมกูจัด โอเคประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่อง rune ใครมองไม่เห็นนะครับผมจะใส่เป็น Golden Protect Prowess นะครับไม่เชื่อเพื่อนๆลองดูการเดินของ Arduin ได้นะครับเดินโคตรช้า แต่หลอดหลอดเลยก็ Golden นะครับ ยัดหนึ่งจังหวะ stun อีกทีหนึ่งครับ อัพสองนำ เอาไปเล่นขำๆได้นะครับแพ้ขึ้นมาผมไม่รู้ด้วยนะ <laughs> คือคือมันมันต้องบอกอย่างนี้นะเพื่อนๆว่าเกมเนี้ยเรามียอนในตอน late game นะครับผมถึงมั่นใจว่าเออถ้าเล่นเป็นสองคำหน้ามีเพต้าคอย stun ให้มีเอนโซคอยล้วงหลังอ่ะมันพอไปวัดไปวากันได้อยู่นะครับ อืมนี่กระถิ่นไปด้วยนะจะไป เฮ้ยไฮไลท์เลยนะน่ะ กูตัดไฮไลท์ลงเลยนะน่ะน้อง สอง ulti ไปปุ๊บระเบิด กูปล่อยมือแม่งเอ๋ย งานเข่าโอ้กลับเลยดีกว่าครับมา รองเท้าเกาะนะครับแล้วก็ Night Plate เอาไว้ลดความเร็วในการโจมตีของโอเมน ช่วงต้นเกมแบบนี้นะครับจริงๆถ้าไม่เจอพี่แกนะส่วนเล่นตอนอื่นนะครับผมจะขึ้น ไกอา Standard เอามาเด้งเลือดอีกทีหนึ่งนะครับไอ้นี่เด้งเลือดยับเลยนะครับ พลังแฝงขนมชั้นด้วยโหเด้งยับอ่ะ อืม ยิ่งกว่าสี่สิบซีซีเขาบอกเลยเด้งยับเด้งยับ รอ skill สองหมดครับ เฮ้ย ใครคลิปออกมาจากเกมที่ โอ้ยตายแล้ว เออเออเออโอ้ย เออต้องเสีย flicker ทำเป็นว่าแพ้ไปครับบางบางทีเขาไม่รู้นะฮะเออเอาเพื่อนๆเอาไปเล่นขำๆได้ แต่ช่วง ย้ำอีกทีช่วงตัดเลือดท่ารอนอย่าไปหาเล่นกับพี่แกนะครับโดนซัดเด้อ กลับบ่อโดยไม่รู้ตัวนะครับ แต่ว่าอาจจะมีของกันอีกหนึ่งชิ้นที่ เอามาแก้พวกตัวโอ้อยู่แรงๆสักสามสี่วินะครับดาบถึก โอ้ บินเอ้ยเอ้าเฮ้ย เฮ้ยเอาบินไม่ได้เหรอ เฮ้ยชิบหายแล้ว มึงก็มามาดีกว่าหลบมาได้ ช่วยด้วย ช่วยด้วยบินได้ก่อยโอ้เรียบร้อยโอ้โหวิล่ามาโอ้ สามหนึ่ง เกิดมาจี ใส่กันเลยใส่กันเลย ด้านล่างเราเสียป้อมไปนะครับด้านบนก็ต้องรอย้อนเกิดจริงๆนะครับด้านล่างสามด้านบนสองยังเอาป้อมไม่ได้มันเป็นเรื่องปกตินะครับรอย้อนเกิดอย่างเดียว อันนี้เข้าใจเพื่อนนะครับแบบว่าไอ้ปอนมึงทำอะไรวะแม่งไม่ได้ที โดนลมด้วย มาดิอะไรนี่มีเพื่อนนะ ฟึบฟึบตายหนึ่งอู้ระเบิดตายสองโอ้โหย่างที่อันนี้ไฮไลท์แบบ slow slow เชด ได้แล้วมาหนึ่งช็อต <laughs> มาครับเราขึ้นเป็นดิบิเชอร์ดาบดิมเลยนะจ๊ะ ด้านบนเละมาน้อง อ่ะครั้งนี้เราสลับกันบ้างนะครับฝั่งเราเมื่อกี้สามฝั่งเขาสองนะครับอืมแต่ว่าไวเลตมันเก่งกว่าต้นเกมนะ เรียบร้อยไปเลยครับป้อม กดสองตีแล้วเป็น true damage สามครั้งนะครับแค่สามครั้งเท่านั้นโอ้ก็งกเหลือเกินจะเก็บพาส่ง passive สลับในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าอะไรว่า spell นะครับอ่า flicker flicker ผมว่าถ้าเอามา offlane แบบขำๆจริงๆนะครับไม่ค่อยมีประโยชน์ผมว่าเอา เอาถึกๆมาดีกว่าอย่างเช่นวีคระเบิดหรือไม่ก็ heal อะไรอย่างนี้นะครับ ปึ๊บตบหนึ่งทีแล้วเราได้ buff แดงครับผมสวนดิครับจับผมเออนั่นแหละอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีขอร้อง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 มาแล้วระเบิดเวลาตุ้มตุ้ม ใส่กันยับยับครับตรงนี้ เลือดแทบไม่ลดอะพี่น้อง กลับมาได้ทีนะมันเหมือนกันนะครับ เล่นตัวขำๆมันค่อน คลายเครียดนะครับเล่นเด็ด แรงบนๆอะมียีน่าฟอร์เรนนะครับยีน่าฟอร์เรนยีน่าฟอร์เรนกู เล่นตัวอื่นกันไม่เป็น อ้าวกูว่าวมาดิมีตัดเลือดเหรอตัดเลือดเหรอนี่กดดิบิเชอร์นะตีไม่เข้าตีไม่เข้ารอสวนตีไม่เข้าตีไม่เข้าต้องหนีต้องหนี เฮ้ย สวนนะเว้ย อ่ามาทันเองนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง จังหวะนี้ กลับดีกว่ามานะหุ่นน้ำมานาไม่หมดอะโดน พอมันไหมเออต้นเกมพอมันไหม มาครับเดี๋ยวเราขึ้นเป็นไกอาดีกว่ากัน กันชื่ออะไรวีล่าสักนิดหนึ่งนะครับ คือจริงๆเมื่อกี้คือเขามีตัดเลือดนะครับก็จริงแต่ยังไม่ได้ทารอน ยังไม่ได้ทารอนนะครับผมก็เลยไม่ค่อยเป็นอะไรมากแต่ถ้าได้ทารอนแล้วนะครับบอกเลยว่าร้องไห้กลับบ้านนะครับ ฟ้องแม่ วุ่นตรงเลย ที่เหลือต้องไปเล่นในไฟแทนนะครับ เราจะเล่นข้างหน้าให้ยอนเลยเราจะเล่นข้างหน้าให้ยอนเลยนะครับเล่นกับลัมเบอร์ สองตัวแล้วก็ให้เอนโซอะไรเงี้ยล้วงเอา หยอกหยอกไปหยอกหยอกไปหยอกหยอกไปข้างหน้าจะเข้ามา เดี๋ยวเราจะค้ำข้างหลังครับถ้าอย่างงี้ระเบิดก่อนข้างหลังโดนกู เออเมื่อกี้ทำอะไรมาจุ๊บมาจุ๊บมาแจ๊บมาจุ๊บ เรียบร้อยกระโดดเข้ามาเก็บ stack รอสับหนึ่งที skill หมดเรียบร้อยฮะ ปั๊บแม่นแม่นเลยแม่นแม่นเลยให้จังหวะแม่นแม่นเลยยิ่งกว่าหัวอีกตอนนี้ นี่ดีกว่า <laughs> มันๆไปนะในตัวง่ายๆ เผื่อเผื่อเพื่อนๆแบบว่า ลืมผมก็ค่อนข้างลืมไปแล้วนะว่าไอ้ตัวนี้ยืนกับโอเมนได้ในช่วงต้นเกมนะครับต้องกลับไปย้อนดูว่าเออ patch เก่าๆผมได้เล่นอะไรไว้บ้างหรือว่า patch เก่าๆที่ที่เราเคยเล่นไว้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เบรกจอดับนิดนึง เดี๋ยวพอพอเห็นเห็นภาพไหมเราจะอยู่ข้างหน้าเลย ยอนกับเพต้าจะอยู่ด้านหลังนะครับเออนี่จับให้โอ้โหเจ็บจังเลยโอ้โหเจ็บจริงเนี่ย เจ็บจริงก็ได้ <laughs> ไม่ใช่เล่นๆเลย เอ๊บเก็บโอ้โหไม่ทันแล้วว่ะ เดินช้าครับ ใช้โปรเทคเดินช้ามากนะครับ โอ้เลือดไม่ลดเลยว่ะเสียงแอดวีลอยขึ้นมา เลือดไม่ลดเลยล้ำล้ำล้ำ อันนี้แทงแทงเลือดไม่ลดเลย ตันให้อีกหนึ่งทีแล้ว อันนั้นแน่เริ่มเริ่มแรงแล้วเริ่มล้านะ เริ่มแรงแล้วเริ่มล้านะยอน <laughs> อะจีขวาดีกว่า มาเพื่อน เราพร้อมให้นายซอยเรามีดิบิเชอร์เดี๋ยวเราจะขึ้น ดาบเอ้ยไม่ใช่ดาบดิมนะฮะ โอดินวิล ถึกๆไว้เลยแล้วมี damage ด้วยนะครับ หรือเกาะทอนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบ สะบัดครับไวเลตยิงไม่ได้เลยเพต้าสะบัดที จะกลับบ้านเก่าให้ครับถอยเพื่อนอ่าถ้าจะเล่นเกมไวเราไปด้านบนดีกว่า อันนี้ก็ตามระเบียบนะครับต้นเกมผมก็ทำให้เห็นแล้วว่า เออเราชนะโอเมนพอกลางเกมผมก็ไม่เล่นแล้วนะครับรอให้ยอนเกิดซึ่งยอนตอนต้นเกมก็ยับอยู่นะ พอมากลางเกมก็เล่นให้เพื่อนนะครับ ตันสวยๆเลยลัมเบอร์ แล้วเราตันให้สาม โอ้เล่นกันเป็นทีม โอ้โหระเบิดสองนะทีมทีม What โหถ้าผลักมาที่สวยเลยนะเนี่ย ไปดิเพื่อนมีดาบดิมมีดาบดิมกูกันให้หนึ่งหนึ่งดอกไม้เอ <laughs> โอ้โหจบอย่างรวดเร็วและยอนผมเกิดด้วย ยอนยิงสบาย โอเคนะครับมาย้ำเตือนความทรงจำจริงๆผมก็ลืมไปแล้วว่า เออเจ้าตัวนี้ยืนกับโอเมนได้ในช่วงต้นเกมนะครับกลางเกมย้ำอีกทีอย่าไปหาเล่นนะครับหรือว่าถ้าใครอยากลอง rune set item แบบนี้ดูนะครับก็ ลองดูว่าทีมเราเป็นยังไงนะครับดับตรงดับตัวอะไรอย่างนี้ก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาเตือนท่านไปก่อน สวัสดีจ้า